ค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะคะ แค่ว่าจะมาดูนี่
เดินทางกันอีกแล้วค่ะ ปิดเทอมนี้เราเดินทางกันบ่อยมากค่ะทุกคน วันนี้เราก็นัดเจอกับน้องมดด้วยนะคะ แม่เมย์กับน้องอ้ำชอบดูน้องมดมาก เป็น FC ตัวยงของน้องมดเลยนะคะทุกคน วันนี้เราก็ออกเดินทางกันตั้งแต่ตี 1ค่ะ ถึงกรุงเทพก็เช้าพอดีเลยนะคะ เช้านี้เมย์ก็ขอเติมพลังด้วยชาเขียวก่อนเลยค่ะหนึ่งแก้ว ส่วนเด็กๆ วันนี้ก็จะกินข้าวเหนียวหมูปิ้งกันนะคะ วันนี้ช่วงกลางวันเราก็จะเอาน้องสายไหมเข้าศูนย์ก่อนนะคะ วันนี้มีติดตั้งอุปกรณ์เพิ่ม ต้องใช้เวลารอ
สาม สอง หนึ่ง
เอ้า
เต็มหัวกูเลย
ซามูไร
สาม สอง หนึ่ง
เอ้า
Who's that creeping through my window?
ลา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  เอิ้น ลาลาลา
ก็อยากจะขออุ้มหน่อยนะ อุ้มหน่อยนะ อุ้มหน่อยนะ ก็อยากจะขออุ้มสักทีให้ชื่นใจ ก็อยากจะขออุ้มหน่อยนะ อุ้มหน่อยนะ อุ้มหน่อยนะ ก็อยากจะขออุ้มสักทีจะได้ไหม
งอแง อาจจะงอแง Oh shit. Yeah, I'm a bad bitch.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  Oh shit. Yeah, I'm a bad bitch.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  Oh shit. Yeah, I'm a bad bitch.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 
毛巾、羽毛、小鸭鸭，水温刚刚好。泼泼水来做泡泡，今天真是美妙，大声唱歌扭扭腰。我
Backwards, upside down and inside out.
So hold on.
แล้วคิดยังไงถึงไปขอนอนห้องเขาอะ
ก็แอร์เสียครับตอนนั้น จริงๆไม่ได้แอร์เสียหรอกคืออยาก
ผมที่บอกแม่ว่า แม่ครับซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้ผมหน่อยครับไอ้เครื่องเก่ายังใช้ได้อยู่เลยอ่ะใช้ไปสิโทรศัพท์ของผมโทรศัพท์ผมหน้าจอเป็นเส้นรังสีแล้วแม่คือผมจะเข้า Facebook ผมต้องเข้าเส้นสีฟ้าใช่ไหมมัน พวกเจ้า
ชอบเด็กแรปฉันเลยต้องถอยแต่บอกไม่ชอบเด็กแว้นฉันเลยต้องถอยน้องน่ารักเกินไปหรือเปล่า you so cute เกินไปหรือเปล่าน้องน่ารักที่เพิ่งเคยได้
ผมเอาเพลงมาฝากพี่นนท์ครับ ไหนกดเล่นดิ
ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ให้เธอเป็นหญิงที่ดีที่สุดที่
ชอบเด็กแรปฉัน
ลายมือแบบมีสองเส้น คุณเป็นคนที่จงรักภักดี และรักความยุติธรรม กล้าได้กล้าเสีย และกล้าหาญ ระมัดระวัง อ่อนน้อมถ่อมตน ลายมือแบบมีสองเส้น คุณเป็นคนที่จงรักภักดี และรักความยุติธรรม กล้าได้กล้าเสีย และกล้าหาญ ระมัดระวัง อ่อนน้อมถ่อมตน ลายมือแบบมีสองเส้น คุณเป็นคนที่จงรักภักดี และรักความยุติธรรม กล้าได้กล้าเสีย และกล้าหาญ ระมัดระวัง อ่อนน้อมถ่อมตน ลายมือแบบมีสองเส้น
คน กดออก
จันทราเรืองแสงที่มันแสบตา ดินเนอร์ที่หรูหรากินหอยกินปูกินปลา
どうせ安物でしょ。
I'm gonna pop some tags, only got $20 in my
ไม่มีใครดีเท่าแม่หรอกลูก
แม่ผมเก่งที่สุดในโลก
แม่มันเลิศที่สุดแล้วล่ะ
เลิศมากมาก
ล้างจานตลอดไม่คิดจะพักอ่ะ หิวข้าวต้องเรียกแต่แม่เลยมั้งอ่ะ อยากกินอะไรกันล่ะ เอาอะไรเดี๋ยวแม่ไปทำมีใครดีเท่าแม่หรอกลูก
แม่ผมเก่งที่สุดในโลก
แม่มันเลิศที่ ไม่มีใครดีเท่าแม่หรอกลูก
แม่ผมเก่งที่สุดในโลก
แม่มันเลิศที่สุดแล้ว
เราหาอันยากมากเจอ
ทำอย่างนี้กับไอ้สัตว์ได้ไง
น้องชื่ออะไรนะ
ไอ้สัตว์
ไอสัตว์จะไป ก็เราไม่อยากได้ดอกไม้จากไอสัตว์ไง ก็เราไม่ได้ชอบไอสัตว์ เราไม่ได้ชอบนายไอสัตว์กลับไปเถอะไอสัตว์
ทำอย่างนี้กับไอ้สัตว์ได้
毛巾羽毛小鸭鸭，水温刚刚好。婆婆水来搓泡泡，今天真是美妙，大声唱歌扭扭腰。
แค่
มองตาฉัน please walk away จะพาไปมิลค์วีที่มีท้องทะเลซึ่งมันประกอบไปด้วยหมู่ดาวลีโออาร์เอสระยิบระยับตัวเป็นประกายอยู่ปลายอาณาเขตที่สุดกับจักรวาลมี
นี่
Mi gata no para de janguear porque ella le gusta la gasolina. Dame más gasolina. Mi gata no para de janguear porque ella le gusta la gasolina.
ไม่ อยากให้พี่กลับมาทำต้องจัง เจ้ายักษ์หนิงป่วย
ทุกคนครับ ถ้าทุกคนอยากให้พี่กลับมาช่วยเจ้าวัวตัวนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน มาดูกันว่าเราจะเอาชีวิตรอดแล้วกลับมาช่วยวัวตัวนี้ได้หรือเปล่า โอ้โห ดูเจ้าวัวสิ มันไม่สนใจเราเลยอ่ะ น่าช่วยไหมเนี่ยฮะ แกเนี่ย แกมันน่าช่วยหรือเปล่าเจ้าวัว ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้พี่มาช่วยเจ้าวัวด้วยนะครับทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า
ไม่มีส
ณที่บ้านหลังเล็กๆ
จะหมา
หลังหนึ่งได้มีชายใส่ชุดสีเขียวกำลังนั่งปรุงยาเขากำลังนั่งคนยาอยู่ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมกำลังปรุงยาอยู่ ผมจะเอายาไปแก้แค้นเจ้ายักษ์ ซึ่งสรรพคุณของยาตัวนี้มันจะทำให้เจ้ายักษ์กลายเป็นตัวเล็กลง แล้วเราก็จะสามารถรังแกมันได้ทุกคน ทุกคนคิดว่าพี่จะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับ ส่วนสูตรยาก็จะมีตามนี้เลยนะทุกคนสามารถปรุงตามพี่ได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าทุกคนจะใช้ได้หรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวเรามาปรุงยาดีกว่าคนๆก่อน ใส่หอยลงไปครับ แล้วก็ใส่ปลาลงไป ใส่ปลาบึกลงไปนะ ไม่ใช่ปลาบึกดิน่าจะเป็นตาแมงมุมนะครับ แล้วก็ใส่เนื้อซอมบี้ ใส่สาหร่ายลงไป แล้วก็ใส่น้ำผึ้งนะครับ เพื่อที่จะได้แบบมีรสชาติหอมหวาน เอ้าน้ำผึ้งกลับมาเฉย กลับไปกลับไปดิน้ำผึ้งกลับไป ใส่น้ำผึ้งลงไปเลย โอเค น้ำผึ้งลงไปแล้วนะ มันอาจจะลงยากหนึ่งเพราะว่าน้ำผึ้งมันมีความเหนียวไงทุกคน แต่มันไม่ใช่แค่นั้นนะครับต้องใส่เพิ่มอีกเยอะเลยนะครับทุกคนเนาะ ก็ใส่ไอ้นี่ไปเลย ใส่ไปเลย redstone ใส่เห็ดเข้าไป ใส่ดวงตา Ender ใส่อะไรขี้เหรอเนี่ย สีน้ำตาล ใช่ ใส่สีน้ำตาลลงไปแล้วก็ใส่ดินประจุไฟ หนังกระต่าย อันนี้อะไรอีกเนี่ย ดาวดอกไม้ไฟนะครับทุกคน แล้วก็ใส่เห็ดลงไปปุ๊บ อย่าลืมใส่แอปเปิลทองด้วยนะครับทุกคน ถ้าใส่เข้าไปให้หมดไปเลย โอเค ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ายามันจะปรุงได้หรือเปล่าเราต้องคนด้วยนะครับทุกคน คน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 เอ๊ะทุกคนไม่รู้ว่ายานี้มันใช้ได้ผลหรือเปล่านะ แต่เราต้องลองดู มันอาจจะเป็นยาพิษ ไม่งั้นมันก็จะต้องเป็นยาอะไรสักอย่าง โอเค เราตักน้ำไปเลยทุกคนนี้ เราได้ยามาแล้วนะครับทุกคน ก็คือมันไม่มีผลนะ แต่มันจริงๆมันเป็นยานะครับ โอเค ทุกคน เดี๋ยวเราเข้าบ้านเจ้ายักษ์แล้วก็หาวิธีให้เจ้ายักษ์ดื่มน้ำอันนี้ให้ได้นะครับทุกคนนะ เพื่อที่เราจะล้างแค้นเจ้ายักษ์เราต้องทำให้เจ้ายักษ์ตัวเล็กลงนะครับทุกคน เออ ต้องใช้แน่ๆโอเค เดี๋ยวเราเก็บของของเราไปก่อนแล้วกันนะ แต่ก่อนที่เราจะไปช่วยเจ้าวัวนะครับ เราต้องหาเชือกกันก่อนนะ นี่เรามีเชือกอยู่โอเค เราจะไปจูงเจ้าวัวจากบ้านแล้วก็มาถึงบ้านเราให้ได้ทุกคน เพื่อที่เราจะช่วยเจ้าวัวนะครับทุกคน เผื่อยาไม่ได้ผลนะครับทุกคน โอเคปะเดี๋ยวเราไปบ้านเจ้ายักษ์กันเลยทุกคนเฮ้ย ไม่รู้ว่าเจ้าวัวมันจะโดนเชือดหรือยังนะทุกคน ไปเลยไปเลยไปเลยเฮ้ยเจ้ายักษ์ทำอะไรอยู่อ่ะ ผมเห็นชื่ออยู่นะ
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะอ๋อเขานั่งดูทีวีเหรอโอ้ดูน่าสนุกกันเนี่ยเจ้ายักษ์แหมดูโอ้โหน่าสนุกมากเลยทุกคนแล้วนั่งดูด้วยได้ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยทุกคนดูดิเขาขำใหญ่เลยในบ้านก็ไม่ได้มีอะไรนะทุกคนนะหรอกเดี๋ยวเราตรวจสอบบ้านดีๆก่อนแล้วกันนะเจ้ายักษ์มันไม่ค่อยสนใจเราหรอกนะเดี๋ยวเราต้องหาทางไปก่อนนะเฮ้ยอันนี้คือห้องอะไรอ่ะเราต้องแวะตรงห้องนี้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้อยู่ใกล้เจ้ายักษ์เดี๋ยวมันจะจับเราได้ตรงนี้คือห้องอะไรอ่ะไปทางนี้ได้เหรอโอ้แสดงว่าเจ้ายักษ์ต้องทำตรงนี้เพื่อกั้นเราแน่ๆเลยเพื่อกั้นแบบพวกหนูพวกอะไรแน่เลยเห็นปะเพราะว่าเราโดดข้ามไม่ได้นะฮะทุกคนอันนี้คือห้องอะไรเอ่ยโอ้โห นี่เจ้ายักษ์เขาบีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเขามีรถมีอะไรเลยเหรอโอ้เจ้ายักษ์ค่อนข้างรวยนะครับทุกคนดูดิเขามีรถสปอร์ตสีแดงคันใหญ่เบ้อเร่อเลยมันมีทางขึ้นหรือเปล่ารถคันนี้อยากขึ้นไปดูข้างบนว่ามันขับได้หรือเปล่าโอ้โห ดูข้างหน้าสิมีไฟข้างหน้าด้วยโอ้เท่มากเลยทุกคนแถมมีที่ซ่อมรถด้วยทุกคนดูดิทำไมเจ้ายักษ์เขารวยขนาดนี้เนี่ยมันไปเอาเงินมาจากไหนอ่ะโอ้โหทุกคนผมรู้สึกว่าเจ้ายักษ์แบบรวยมากเลยทุกคนเราต้องหาพื้นที่สูงๆนะที่เพื่อที่เราจะวางยามันได้แต่ผมคิดว่าเจ้ายักษ์ไม่น่าเข้ามาตรงนี้หรอกทีนี้ก็จะเป็นห้องซ่อมรถของเขานะครับทุกคนเห็นปะมีประแจมีอุปกรณ์ในนู้นเยอะเลยโอเคปะเดี๋ยวเรากลับไปทางเดิมเพื่อที่เข้าไปห้องครัวเขาดีกว่าเพื่อที่เราจะได้วางยาพวกเจ้ายักษ์ได้สะดวกทุกคนโอเคแล้วเราเข้ามาทำไมวะเนี่ยเสียเวลาชะมัดเลยโอเคไปไม่เป็นไรเราเข้าไปทางห้องครัวได้โอ้โหตรงนี้น่าจะเป็นอะไรอะรถเหรอรถสีชมพูอีกคันหนึ่งทุกคนใช่ปะโอ้โหนี่เจ้ายักษ์มันเอารถมาจอดไว้ในบ้านเลยเหรอเนี่ยเกินไปโอ้โหทุกคนพี่คิดว่าไอ้เจ้ายักษ์มันรวยมากเลยอะมันซื้อรถตั้ง 2-3 คันน่ะโอ้โหบ้านของเจ้ายักษ์เป็นบ้านที่ดีมากเลยทุกคนเจ้ายักษ์คงคิดว่าเราหนีไปไกลแหละทุกคนเนาะโอเคไปเดี๋ยวเราเฮ้ยนี่ไงเข้าไปรูหนูที่เดิม นี่แหละมันต้องโดนเราซะแล้วทุกคนนี่ไงโอ้โหนี่ไงนี่คือแก้วด้วยว่ะโอเคนี่โอ้ยแก้วยังมีน้ำอยู่แสดงว่าเจ้ายักษ์ไม่ต้องมากินน้ำตรงนี้แน่เลยโอเคเราใส่ไปนี่เราผสมยาก่อนแล้วก็เฮ้ยไม่ได้เอานั้นมาใช้มือคนเลยแล้วกันนะอาจจะเค็มหน่อยนะเจ้ายักษ์เอ้ย <laughs> นี่แหละเค็มขี้มือเราแน่ๆแหละบอกได้เลยนะเข้มข้นสดๆบอกได้เลยโอเคไปเดี๋ยวเราขึ้นไปช่วยเจ้าวัวก่อนเลยแล้วกันทุกคนไปไปเจ้าวัวรอเราก่อนนะเดี๋ยวเราไปช่วยนะเจ้าวัวเอ้ยตอนนี้ภารกิจเราก็น่าจะเสร็จไปหนึ่งปอแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าเจ้ายักษ์มันจะกินหรือเปล่ามันอาจจะเอาแก้วนั้นเททิ้งแล้วก็ล้างจานแล้วอ่ะผมไม่รู้นะแต่ที่รู้เราต้องภาวนาให้มันกินแค่นั้นแหละนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปช่วยเจ้าวัวดีกว่าไปเลยไปเลยไปเลยทางที่ยากลำบากเหลือเกิน โอเคดูดิกว่าเราจะขึ้นไปได้นี่ต้องขึ้นบันไดกี่ขั้นวะเนี่ย <laughs> โอ้เจ้ายักษ์ยังไม่รู้ตัวทุกคนโอเคแน่ดูการ์ตูนเพลินเลยนะน่าจะติดซีรีส์เกาหลีอะพี่คิดว่านะ <laughs> ไม่ดูการ์ตูนก็ซีรีส์เกาหลีแน่แหละติดขนาดนี้เจ้าวัวฉันจะมาช่วยนายแล้วไอ้ตะโกนไม่ได้โทษทีโทษทีโทษทีตะโกนไม่ได้เดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้โอ้โหแม่ตะโกนซะดังเลยให้ตายเถอะเจ้ายักษ์คงไม่ได้ยินหรอกเพราะว่าเขาเปิดทีวีเสียงดังเลยถึงเราจะไม่ค่อยได้ยินก็เถอะนะเอ้ยเจ้ายักษ์เอ้ยแกต้องกลับมาเป็นตัวเล็กแล้วฉันจะรังแกแกนะไอ้เจ้ายักษ์เจ้าวัวจะมาช่วยแกแล้วโอ้ยกว่าเราจะขึ้นมาชั้น2ได้ช่างยากลำบากเหลือเกินทุกคนโอ้ยตอนนี้เราอยู่ชั้น2แล้วมันห้องไหนกันนะห้องนี้ไม่ใช่ครับทุกคนน่าจะเป็นห้อง